นั่นน้ำปั่นไปไล่มันมันก็ไปเลยตัว ฮึ ฮึ น้ำปั่นไปไล่มันเนาะ
โอ้ ย รองเท้าก็บ่ใส่แน่บ่ลูก
มันว่าใส่เนาะเฮ็ดไหนใส่แล้วมันก็ถอด มาเดี๋ยวยายเยี่ยงตีนะใครไปเล่นดอกไม้ยายเยี่ยงนะ มาเร็วๆเอาออกมา มามาออกมาลูก มามาเช็ดมูกด้วยเร็ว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  เช็ดมูกก่อนมาเช็ดมูกก่อน อืมล้างให้แล้วก็มาเล่นดินอีก
จับดีๆนะลูก
อ้าว แม่จ๋า ลูก แม่ ลูกหนูเหรอ
ใช่ หนูอย่าไกวแรงนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะตก
เดี๋ยวมันจะไม่สวยเหรอ
<laughs> ตกแล้วมันก็ไม่สวยหน้าก็ มีแต่แผล ยิ้มนินกลัวไหม กลัวก็อย่าไกวแรง
ไม่กลัวหรอก
อ้าว <laughs> อย่าไกวแรงตัวลูกมันจะตก
ไม่กลัวดีกว่า
ระวังพี่น้ำดินด้วยนะ น้ำดินอย่าไกวแรงเกินไปมันแรง
น้ำปั่นน้ำปั่นมานี่มานี่
ไม่
มันแรงเกินไปแล้วค่ะ